สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่เพื่อนลุงป้านะทุกท่านและ FC ที่เคารพรักนะครับ
ครับผม
วันนี้นะครับเราอยู่ ที่ location ผีกระสือนะครับ ซึ่งมีพี่เพื่อนนะครับ
ใช่ครับ
FC หลาย ๆ ท่านนะครับ เรียกร้องกันมาว่าอยากให้มากลางวันดูมั่งว่าจะเจอยายกระสือหรือเปล่านะครับ
จะเจออะไรหรือไม่จะมีใครอาศัยอยู่หรือเปล่า
ครับ ครับผม
ใช่
อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเจอเหมือนที่ FC เนี่ยทำนายกันมาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่เคยมากลางวันแล้วไม่รู้ว่ากลางวันเนี่ยยายกระสือเนี่ยจะอยู่ตรงไหนนะครับ
อืม
ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินขึ้นไปกันครับ และก่อนจะขึ้นไปผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมติดตามให้ผมหน่อยนะครับก็โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางขึ้นไปกันครับ ความรู้สึกกลางวันเนี่ยคนละแบบนะครับ แล้วก็ลมเนี่ยค่อนข้างแรงนะพี่นะ
ใช่ มัน
ลมเนี่ยแรงมากๆนะครับ
จะบอกว่าป่ารอบเลยนะพี่ แล้ว อยู่บนเขาเพราะผมเดินขึ้นบนเขามาด้วยครับ
เป็นป่ากระถินป่าไผ่นะครับ ครับ
ไป
ก็โอเค ไปกันครับ ไป ก็สภาพป่ากลางวันเนี่ยจะเป็น มีกระถินฝั่งหนึ่งแล้วก็ป่าไม้อะไรผมเรียกไม่ถูกนะครับ ต้นลำต้นเนี่ยจะเป็นออกหนามๆหน่อยๆนะครับ
ป่า
นี่ก็เป็นกระถินมีไผ่
ล้อมรอบเลยนะ
มีป่าล้อมรอบนี่ก็เป็นสิ่งก่อสร้างเก่า เฮ้ยนกอะไรวะสวยมาก เจอไหมครับ เสียงนกเขาสวยพี่ เสียงนกทักแล้วนะ
โอ้ย ธรรมชาติมันก็อุดมสมบูรณ์นะครับ
นกทักก็ดีพี่
เพราะว่ามันเป็นป่าอยู่บนเขา นี่นะ
ขนลุก ขนลุก ไม่รู้ว่าเป็น นกที่ พูดแล้วขนลุกว่ะ ยายปอบมันเลี้ยงเตือนภัยหรือเปล่าเนี่ยมันร้องชิบหายเลยเนี่ย
ไม่ใช่ยายปอบ
เอ้ยยายกระสือ เนี่ยมันร้องเตือนนะครับ นกทักนะถ้าเป็นกระรอกก็กระรอกจะร้องมากนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ แต่สวยมากเลย
ขนาดกลางวันนะพี่นะยังค่อนข้างวังเวงนะครับ
โอ้โหโคตรเสียวหลัง ก็วังเวงพอสมควรนะครับ เฮ้ย มียายแก่ มียายแก่ตรงหน้าต่าง
ใครวะน่ะ
ไม่รู้
ใครวะ
ไม่รู้นะ เฮ้ย
เฮ้ย
ใครวะ
เห็นตะคุ่มตะคุ่ม
เนาะ
เหมือนมีคนอยู่
เจอไหม เหมือนเอาผ้าขาวม้าคลุมหน้าป่ะพี่
ฮะ
ผ้าขาวม้าคลุมหน้าป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไปดูมันนี้
เจอไหม
ไปแล้ว
เจอป่ะพี่
มา
โคตรหลอน ไม่รู้มันเริ่มดู เฮ้ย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  ยายแกเดินลงมาจากบันได พี่เจอไหม
เฮ้ย ไปโน่น ไปโน่น ตามไปดู
นู่นนะ นั่นนะ
ไม่รู้อะ
เป็นคนแก่ดูพี่
ไม่รู้
เอาไงดีขึ้นไปดูข้างบนเหรอ
ไปดูบนบ้าน
ไปดูบนบ้านก่อนใช่ไหม กี้ยายแกอยู่ ตรงนี้เดินลงมานะครับ มาดิมาพร้อมกัน บรรยากาศตอนเช้านี้ยังหลอนเลยอะ โหลมแรง
เจอไหม เอาช่วยไว้ถึงจะมาด้วย
เมื่อกี้มันยืนด้อมๆมองๆบริเวณเนี้ย
เจอไหม
ไม่มี ไม่มีพี่
ดูสิ อยู่ที่
ไม่มีครับ
บรรยากาศตอนกลางวันยังวังเวงขนาดนี้
ขนผมลุกเลยเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าคือใคร
นี่ครับ เข้าของประลัมพิธีอะไรไม่รู้
โคตรหลอน
ทำไงบ้าง พาไปดูหน่อยไหม
ลองไปดูหน่อยก็ได้
ที่นู่นมันมีบ้านอีกหลังนึงไม่ใช่เหรอ
เออ เอาไงดีอะ
ไปตามไปดู
ลองไปดูสักแป๊บหนึ่งถ้า แต่เราจะลองไปดู
ตรงนี้ที่มาถามหน่อยที่เป็นคนปริศนาเลยนะ ผมว่าหลังนึง ผมไม่เจออะไรเลยที่นะ โอ้โห เลยบอกว่ามันบ้านอีกหลัง ไม่รู้ว่ามีใครอาศัยอยู่หรือเปล่า มันเป็นบ้านร้างเหมือนกันใช่ไหมเบิร์ต
ใช่พี่ เฮ้ย
อะไร เสียงใครวะ
เสียงอะไรวะ ฮะ เสียงอะไร
ที่ไหนเมื่อกี้
ผมได้ยินอะ
ดูที่ มันเป็นป่า มันหลอนเลยนะ ระวังนะเบิร์ต เนี่ยพี่คืนนั้นที่ผมมากับเบิร์ตนะ ต้นไม้ต้นนี้ครับ มันเขย่าเองต้นเดียวเว้ย เดี๋ยวพี่ดูผมจะพาไปดูวะ มันเป็นป่ารกเลยนะพี่ เป็นป่ารกนะครับ
เป็นป่าล้อมรอบ
เสียงอะไร
ไม่รู้เสียงอะไรเหมือนกันพี่ เดี๋ยวเราจะลองลงไปดูหลังหนึ่งนะครับ โอ้โห
ไปพาพี่ไปดูบ้านหลังนั้นอีกหลังนึงดิ พี่ไม่เคยเห็นสักที คือมาทุกทีเขาก็มากลางคืนนะพี่นะ เบิร์ดบอกว่าข้างในมีอีกหลังนึง
เดินไป
เราไม่กล้าเข้าไปนะครับกลางคืน
เดินไปไกลอีก
คือมันเดินเข้าไปค่อนข้างลึกเลย
เดินไปไกลอีกพอสมควรพี่ ทางไหนวะ โอ้โหมี3ทางเลยทีนี้พี่
ลึกมากไหมเบิร์ดถ้าลึกก็ไม่เข้าไป
ลึก ลึกก็ดีแต่ผมจำไม่ได้ทางไหนมี3ทางเนี่ย
ฮะ
มีทางนี้ทางนี้แล้วก็แวกไปทาง
มันมีทางแยกอีกด้วยเหรอ
วันที่แล้วผมก็จำไม่ได้ว่ะ ไม่ได้มานาน
แยกไป2-3ทางเลยเฮ้ย
เฮ้ย ปกติผมมามีทางเดียวนะ มาผิดเส้นเปล่าวะ
ไม่
เฮ้ยย้อนกลับก่อนพี่
เจอก็ไม่ไปเฮ้ย ยังไงวะ
ไปดูดิ
ใครครับ ใครครับ พวกผมมาดีครับ
ใครวะพี่จ๊ะ
ใครครับ เอ้ย สวัสดีครับ
คนระแวงตอนเนี้ย
สวัสดีครับผม เจอใครไหมเบิร์ด
ฮะ ไม่เจอเลย
ทางนี้ก็มีทางแยกออกไปอีก เฮ้ยมันเยอะยังไงทาง
ทางแม่งแยกเต็มเลย นี่ก็ทางแยก
แยกทางเลี้ยวเยอะเลย
เมื่อกี้ผมเดินไปทางไหนจำไม่ได้แล้วด้วย เฮ้ย พี่ซ่า
ใช่ไหม ใครครับ
อย่าไปทักพี่ แกด้อมๆมองๆอยู่นะ
ไอ้ลูก
ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้แกอยู่ตรงไหนมันออกวะ ฮะ
เป็นทางแยกไปนู่น
ทางแยกไปนู่นนะ
ใช่ โหมาจากทางนี้ มันเป็นทางแยกทางแยกเยอะเลยอะ เขาลูกเนี่ยก็ไม่รู้มันไปทะลุไหนมั่งนะ เจอไหม
ไม่รู้ไปทางไหนแล้ววะดิ
เดินจากหลังเนี่ยเขาก็ไกลแล้วนะพี่นะ วังเวงชิบหาย นี่ขนาดกับกลางวัน ป่า
เฮ้ย พี่ชา ไอ้เหี้ยเอ้ย
ใครวะ
ไม่รู้
แกขึ้นไปบนบ้านเมื่อกี้
เฮ้ย เดินไปเอาอะไรเปล่าวะ
ลงมาแล้ว
มันเดินไปเอาอะไรเปล่าวะพี่
เขาน่าจะห่วงบ้านเขา เหมือนรู้ว่ามีคนมา
ไม่เหมือนแกเดินขึ้นไปเอาอะไรสักอย่างอะ
ใช่ไหมวะ ใครวะ
เอาไงดี เอาไงดี
ขึ้นไปดูอีกทีไหม
ไปดิ
แกมาเอาไว้สักอย่าง ที่หายไปทางไหนวะ
ไม่รู้
หายไปในป่าหรือเปล่า
เออ
น้ำลายเหนียวเลย
เฮ้ย เสียงมัน เมื่อกี้แกเดินขึ้นมาเอาอะไรวะ ถอยกันพี่ ตุ๊กแกเฮ้ย ตุ๊กแก บนหัวพี่อ่ะ เฮ้ย ตุ๊กแกเต็มเลย เฮ้ย ตุ๊กแกดิ
เอาไงเว้ย ถอยดีกว่าปะ
ผมจะไปรู้พี่เหรอ
ฮะ
ถอยก่อนนะ
ถอยก่อนไป
ใช่แม่งตุ๊กแกแม่งเต็มเลยเมื่อกี้ อยู่เป็นขื่ออะเอ้า เฮ้ยผมกลัวจริงนะ เฮ้ย ไม่ไหวเว้ยพี่ตุ๊กแก ไป ก็โอเคนะครับ
ครับ
ตอนนี้นะผมกับพิซซ่านะครับ ได้เดินลงมาอย่างด้านล่างแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ
ไม่รู้ปิดหน้าปิดตาก็ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นยายหรือเป็นป้านะพี่นะเราก็มาสำรวจตอนกลางวันให้ตามที่พี่ๆเรียกร้องกันมา
ครับ
มันก็ตามหาตัวแล้วเราก็ห่วงความปลอดภัยด้วยพี่มีแต่ป่าด้วยรอบๆอย่างที่ถ่ายให้ดู ผมก็เพิ่งเคยมาตอนกลางวัน
ครับ
ตามจริงเนี่ยจะไปตามหาอีกหลังหนึ่งที่น้องเบิร์ดบอกว่ามีอยู่ข้างใน
แต่มันไม่ทางมันซับซ้อนเหลือเกิน
มันเป็นทางแยกทางย่อยเยอะเลยพี่กลัวหลงบนเขาด้วย โอเคเบิร์ด
ก็โอเคนะ เดี๋ยวไงนะผมกับพิซซ่านะครับขออนุญาตเนี่ยเดินทางกันกลับบ้านก่อนนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกผมทำคลิปต่อไปด้วยส่วนใครที่อยากให้มาอีกก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับ
ครับ แล้ว ใช่แล้วพี่ๆท่านไหนอยากให้ไปสำรวจ location ตรงไหนตอนกลางวันก็ คอมเมนต์บอกพวกเราได้ครับ
ครับ
ถ้ามีโอกาสพวกเราก็จะพาไปสำรวจ
ครับ
เหมือนอย่าง location นี้
ครับ
โอเค
ก็โอเคครับเดี๋ยวไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับไงผมขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ